ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วกับพรานโทนนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ออกมาสามวันนะครับ ก็รถ มาไม่ไหว เอารถยนต์มาก็เข้าไม่ได้ ก็วันนี้ก็ประเดิมวันแรกนะครับ เราก็มาอยู่กับป่าสับปะรดนะครับ วันนี้เราจะเดินแนวเขานี่เลยนะ แนวเขาเนี่ย ไปข้างในนู่นเลย นู่นนะไปแนวเขาข้างในนู่นเลย ระยะทางประมาณสองกิโล <laughs> เดี๋ยวหาที่จอดรถครับ แล้วเดินลัดเลาะเอา มันมีบ่อน้ำตรงนี้อยู่สองบ่อนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูที่น้ำด้วย แต่เบื้องต้นก็พอมาถึงมาจอดรถปุ๊บ เราก็จะเดินดูแถวนี้ก่อน ก็พยายามดูตัวบินอยู่นะครับ วันบินส่วนขึ้นมามั่งเปล่า เดี๋ยวเราไปดูสภาพปลากันนะครับ เดินดูมันไปเรื่อยๆ อันนี้ทางลงล่องเขานะครับ เราต้องเดินตามล่องลงไปก่อน หาประจำนะครับปลานี้ เลยไม่ไม่ค่อยมีความน่ากลัวสำหรับพรานโทน เพราะว่าเราหาประจำอยู่ อ่าถ้าที่ไม่เคยหาที่ครับ มันจะมีความน่ากลัวอยู่ในตัวของมัน ครับต้นไม้ก็ใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ แถวนี้ ต้นสูงๆนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินปิ้นออกไปข้างนู้นครับ แล้วก็อ้อมเขาลูกนี้มา เดี๋ยวขั้นแรกเราก็ต้องเดินลงไปนี่ก่อนนะครับ ไปดูต้นไม้ใหญ่ในร่องนะครับ มันมีในร่องมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง มองตรงนี้ใกล้เคียงจะเห็น เมื่อก่อนเคยเข้ามาแล้ว มาเจอผึ้งหลวงรังใหญ่รังหนึ่ง ก็พอมาหาอีกทีหาไม่เจอนะครับ <laughs> เออไม่รู้ เจ้าที่เจ้าทางเขาหลอกเราหรือเปล่า ก็บอกไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องลี้ลับนะครับ เพราะว่าเห็นจะๆเลยนะครับผึ้งหลวงหลังใหญ่ แต่พอ จะขึ้นมาเอาจริงๆมันหาไม่เจอนะครับ <laughs> มันก็แปลกเป็นเรื่องที่แปลก จะว่าเดินคนละลูกเข้าเลยไม่ใช่ก็เดินตรงขึ้นมา เอานะครับต้องเดินลงไปนี่อีกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมาเกาะหรือเปล่า วัดดวงนะครับ มีเสียงตัวอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้เสียงตัวอะไรครับ โอ้ นกเพียบเลยครับ นกเป็นร้อยเลย <laughs> นกอะไรก็ไม่รู้ ว่าเสียงมันน่ากลัวจริง นี่นะครับ ต้นใหญ่ที่เพิ่งเคยมาเกาะนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็น ลองไปดูโคนต้นนะครับ ตรงนู้นก็เคยมีอยู่สองคอนนะครับ ฝั่งนู้น แต่ขอดูคอนนี้ก่อนครับ เดินตามหาคอนเก่าอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ย ก็ไม่มีนะครับ ไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น เออ ต้นไม้ใหญ่สะเปล่า อืม เกาะหลังใหญ่ทีก็ไม่ได้ โน่ เออ น่าเหนื่อยครับ น่าเหนื่อย น่าเหนื่อย ต้นนู้นก็ไม่มีนะครับ จะหมกอยู่ตรงไหน ฝั่งนู้นเด้อ ต้นใหญ่ฝั่งนู้นเด้อ ฝั่งนู้นก็ไม่มีนะครับ นั่งบนโขดหินเลยแหละ เออแปลกเว้ย มันไม่มีเลยนะครับ นั่งบนยอดหินเลยนะครับ ต้นนี้นะครับต้นใหญ่ โอ้โหทวนแสง ไม่มีแล้วครับเราก็ต้องปิ้นออกไป ปิ้นไปนี่เหนื่อยเลยนะครับ <laughs> เออ กันต่อครับไปกันต่อ ครับ เดินไต่ล่องไป ล่องก็ลกเหลือเกิน นี่ก็คือล่องเขานะครับ ผึ้งผมก็จะหาแบบนี้แหละครับ หาแถบที่ไม่ค่อยมีบ้านคนเพราะว่าเอ่อถ้ามีบ้านคนแล้วปัญหามันเยอะครับ พยายามมองไปฝั่งตรงข้ามนะครับ เพื่อเห็น เงาตะคุ่มตะคุ่มมั่ง ไปกันต่อครับ อาจจะ แอบมาเกาะแถวๆนี้มันก็ได้ ใครจะไปรู้ อืม ก็พยายามมองฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ เราขึ้นไปนี่ เดินตายออกไป ข้างนู้น โอ้ เหนื่อย กว่าจะเจอแต่ละหลังแต่ละหลังนี่นะ ใครไม่มาเดินไม่รู้หรอก <laughs> เออ ตอนนี้ก็ไม่มานะครับต้นใหญ่ สูงขึ้นไปนี่ ไหนลองเข่านะครับ ฮ่า ไง เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปบนยอดนะครับพลิกขึ้นไป ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อากาศมันร้อนเราก็ทนเอาครับ มันเป็นรายได้ของเรา โอ้ ไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็เคยเกาะนะครับผมขึ้นไปปาดนี่ กิ่งนี่ เห็นไหมครับ เหนื่อยใจเหลือเกิน ยิ่งไขว่ฟ้ายิ่งไกลยิ่งห่าง ท้อแท้ทุกทางยังเดินต่อไป โอ้ชันครับ <laughs> ชัน บอกเลยว่าชัน ดูดิครับ ทางชันขึ้นไปนู่น ต้องเดินไต่ขึ้นไปนะครับ ถ้าทางนี้มันหมดความว่างแล้ว ต้นไม้ใหญ่มีไม่กี่ต้นครับ ต้องไต่ขึ้นไปแล้วครับ ก้อนหินแบบนี้ลื่นด้วยนะครับก้อนหินแบบนี้ ตัวลื่นเลย สรุปว่าข้างล่างนี่ไม่มีนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่รถนะครับทีนึง ขอไต่ขึ้นไปก่อน ทางมันยากครับชัน จะถ่ายอยู่ตลอดเวลามันไม่ได้ นี่ครับ ต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู่น ต้นไม้ต้นนู้น โอ้ เหนื่อย ไปแล้วครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนนู่นหน่อย แล้วก็ปีนกลับ ออกรถครับ ไปป่าใหม่ นี่เป็นป่าที่สองนะครับที่เรามา เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> เพราะว่ามันชันครับที่เริ่มเหนื่อยเนี่ยเพราะมันชัน ถ้ามันไม่ชันมันไม่เหนื่อยหรอก ไปกันต่อครับ เกาะต้นไม้ไปตลอดเวลาเลยนะครับ โอ้ กว่าจะถึงยอด ตายพรานโทน เราก็เดินมาถึงยอดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ นู่นยอดหนึ่ง ยอดนู้นยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ยอดนู้นน่าจะชันหน่อย ก็เอาไว้วันหลังนะครับ นี่นะครับเดินได้ตลอดเลยนะครับไปจนถึงเขาลูกนู้นลูกหลังนู้นนะครับ ลูกหลังนู้นอ่ะ <laughs> เดินได้ตลอดนะครับผมก็อาศัยว่าหาผึ้งแถวนี้แหละครับ อืมเขาบอกว่าบินมาตอมไฟ บ้านคนก็อยู่ทางนู้น แต่ระยะทางก็ไกลเหมือนกันนะครับ แต่แถวบ้านคนมันไม่มีต้นไม้อะ มันบินมาตอมไฟหน้าบ้าน ก็ เราก็เลยมาหาแนวป่านี่แนวเขา มันเป็นแนวเขานะครับสุดไร่เขาแต่จะจะมองเห็นบ้านเขาพอดีเลย บ้านคนที่บอกว่ามาตอมไฟนะครับ เขาว่ามาทุกวันนะครับมาตอมไฟทุกวัน แต่ยังเดินหาไม่เจอ โอ้ย เหนื่อย ปีนขึ้นเขามาก็เหนื่อยแล้วไปครับ ไปที่รถก่อน โอ้ นี่ก็เป็นไล่เขตไล่คนแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าเขาปล่อยรกอยู่ ยังไม่ได้มาบุกเบิกทาง ทางทางนะครับ <coughs> เดินเหงือกแห้งแล้ว <laughs> รถจอดอยู่นี่นะครับ เราเดินอ้อมเขาลูกหนึ่ง เดินวนเขาลูกเดียวนะครับตรงนี้ นี่นะครับ บ้านหลังสีฟ้าๆนู่นน่ะ เห็นไหมครับ หลังสีฟ้านู่นน่ะ เขาบอกว่ามันมาตอมไฟ แต่ปลาก็มีอยู่แค่นี้ครับแค่แนวชายไร่เขาเนี่ย แล้วก็เนี่ย รอบๆเนี่ยครับ ปลาก็มีอยู่แค่นี้ มันจะมาจากตรงไหน ถ้าระยะตรงนี้ ไปถึงนะครับไฟบ้าน เพราะว่าเปิดไฟอยู่บ้านเดียวนะครับตรงนี้ จากตรงนี้ไปก็ประมาณหนึ่งกิโล แล้วผึ้งมันจะไปเกาะตรงไหน เพื่อนๆลองนึกสิครับ <laughs> ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวขี่รถเลาะไปเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับ ไปกันต่อดีฟ่า ป่าไหม